อ่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีปีใหม่เบิดทุกทุกท่านพี่น้องเพราะว่า บ่าวเบนก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันพี่น้องเป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง เป็นไข้พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่สบายในเนื้อในตัวเนี่ยพี่น้องเจ็บคอพี่น้องเอ้ย หาก็สิไข้แน่ นี่ก็มาเลือกมาซื้อ เสื้อไว้ให้ลูกชายพี่น้องก็ให้หลานกับหลานน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ซื้อให้ลูกชาย ให้น้องแว็กพี่น้อง เบอร์สิบ เบอร์แปดเนาะ เบอร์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 สี่บัด บัดน้อยโพด เอาเบอร์แปดเนาะ คนมาค้าอยากยาวนิดนึงพี่น้องเอ้ยอันนี้ ให้หลานน้อย ให้หลานแรกเกิดพี่น้องให้ของขวัญหลาน เขียวเหนียวซับ ตอนนี้ก็มาเดินวัดไผ่พี่น้องมื้อวันศุกร์ก็เลยมาย่างวัดไผ่พี่น้องพาแม่น้องแวกมาย่างหาซื้อเบิ่งกับข้าวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เห็นเสื้อผ้างามๆบ่าวเบนก็เลยให้แม่น้องแวกซื้อมาฝากลูกชายพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยหนาวจังได๋เนาะพี่น้องทางขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีกันบ่ซุคนอยู่บ่พี่น้องหนาวบ่ทางนั้นทางเมืองเลยนำแน่ทาง เชียงใหม่เชียงรายทางต่างประเทศนำพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งลาวฝั่งไทยเบิดทุกทุกทุกท่านเนาะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม จังได๋ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของให้เด้อพี่น้อง พอบรรยากาศเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะก็ บ่าวเบนก็ เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนนะพี่น้องก็ ให้ทุกๆคนดูแลเจ้าของนะพี่น้องเนาะ ซึ่งที่ว่า หน้าหนาวเข้ามาแล้ว หน้าหนาว เออสีเขียวเหนียวซับ ให้หลานน้อย
เฮงเฮงโชคดีปีใหม่
สี่ร้อยสามสิบ
จะได้ก้าวแบบยั่งยืน ขอบคุณมากครับผม
<laughs> กางเกงน้องแว็กสองร้อยสี่สิบบาทพี่น้อยสูทร้านน้อย ร้อยบาทพี่น้องร้อยหนึ่ง พี่เกงยีนซื้อให้ลูกชายพี่น้องเพราะเพิ่นให้ใส่ ยามหนาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ต่างอยู่แถวฝั่งลาวมันก็หนาวเพราะว่าลมมันจะเข้าเวียดนามพี่น้องก็เลย ลมมันค่อนข้างจะ หนาวแล้วก็เย็นพี่น้อง เออหนาวกับเย็นก็สิคล้ายๆกันแล้วนะพี่น้องเนาะ
ขอบคุณนะคะ
อืมมา
เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยว
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะซื้อเราจะซื้อไปตำกันนะคะ
เออเอารถเอารถ โอ้ยสมโอพี่น้องเอ้ย
เอาถุงนึง เอาถุงนึงค่ะ
คนก็มาย่างหลายหลายพี่น้องตลาดตลาดนัดวัดไผ่สุดยอดพี่น้องแต่ละมื้อ ทุกๆวันศุกร์พี่น้องเพื่อจะมีตลาดมาลง
ไหนประกาศข้าขยางไปอย่างมาแล้วเราหาย
อืม
มีลูกยี่สิบละ เดี๋ยวเดินดูก่อนว่ามีอะไรกินบ้าง
โอ้ยปลารส อืมต้มส้มแซ่บแซ่บเด้พี่น้องปลารสแล้ว กุ้ง อ๋อหอยแครงยักษ์พี่น้องเอ้ย
หวังสิ่งใด คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งใจ และปรารถนา จะความรุ่งเรือง
คนแน่นแน่นพี่น้องเอ้ยผม
เอาอะไรส่งได้ครับส่งได้ครับ ผู้ขี่รถไปเอาเอง
โอ้ยปลาซาบะ
ปลากระบะจะมีน้ำจิ้มให้อย่างนี้ครับ นี่ปลากระเพาะปลา
ฮักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยของกินบ่อึดบ่อยาก แต่บ่มีแนวได้เลย ของกินหลายซื่อ
เดินก่อนเดินก่อน
นี่
ไม่ไปอีก
โอ้ยห่อหมกพี่น้อง หมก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  มะพร้าว
กินข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
ข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้ น้ำพริกหนุ่มบ่มีเนาะ
มี
ป้าพาเบิ่งน้ำพริกหนุ่มแล้วค่อยผักลวก หอยแมงภู่
หวานกรอบหวานกรอบนะ
อืมเอาตัวนวล
ลวกไหม
เอาร้อนๆไหม เอาเลย
เร็ว น้อยนี่ครึ่งโลแล้ว
อะไรเพิ่มไหมครับ
กินแกงไตปลากันจ้าทุกคน ได้เลยได้หอย
คุณลูก ก็
อันนี้คือแกงอะไร
กับข้าวก็ได้สักประมาณสองอย่างสามอย่างเนาะพี่น้องเอ้ย ได้หอยแล้วได้น้ำพริกพี่น้อง ยังขาดแต่ผักผักลวกก็เดี๋ยวไปซื้อผักลวกแม่น
แล้วก็มีเกี๊ยว
สิบบาทจ้า
ต้มยำขาหมูต้มยำไก่บ้าน
นี่ให้ผัก
แล้วก็จะมี
อืม
น้ำหยกพะโล้แล้วก็ไข่หงส์นะฮะ รอคุณลูกค้าอยู่นะครับ ลำไย วันนี้ผมบอกเลยนะ ลำไยสวยๆแบบนี้ฮะ ลำไยสดบ้านแพ้วนะพี่เอ๋ย นะฮะลำไยสดบ้านแพ้ว แล้วจะขายให้หมดนะวันนี้ เหลือไม่เยอะนะฮะ น่าสุดจะเป็นองุ่นไร้
สามสิบจ้า
ครับไม่เป็นไรฮะ
สามสิบจ้า
ครับไม่เป็นไรคุณพี่ไม่เป็นไร จ้ะเยอะนะฮะเหลือไม่เยอะแล้ว เลือกตามสบายเลยครับ
ครับ
แม่มันคือเบิร์ด
อืม
มีต่อจ้า เอานี้อันนี้จ้ะ เราเราเคยกินอย่างนี้ อร่อย ต่อ เอาตัวนี้ผสมกันได้ไหมกับตรงแกตรงนี้
ไอติม
กินไอศครีมจ้าทุกคน ว้าว ไปค่ะ
พี่น้องมาหันนี่ก็สมมาพอควรนะพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณทุกทุกท่านเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านโชคดีปีใหม่ร่ำรวย สุขภาพแข็งแข็งร่ำรวยเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องทุกๆจังหวัดในไทยพี่น้องทุกๆแขวงในลาวพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี